สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่องฝนซ่า Channel หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะคือไม่ได้ลงคลิปเลยเป็นเวลาแบบ สามสี่ เดือนอะก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะกลับมาในรูปแบบของคอนเทนต์ใหม่ๆก็คือใหม่เลยไม่เหมือนคลิปก่อนๆนะคะแต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนั้นฝากทุกคนนะคะติดตามตอนต่อไปดีกว่าเนาะเราจะไม่บอกตั้งแต่ต้นคลิปคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนได้กล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตด้วยก็ได้เนาะก็เป็นว่ารอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บขสหาดใหญ่ค่ะเราไปซื้อตั๋วมาแล้วค่ะ ค่าตั๋วก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาท ก็ ภายในห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีวิวบริเวณหน้าห้องพักอีกก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูระหว่างตอนกลางวันกับตอนกลางคืนเนาะก็สำหรับห้องพักก็ประมาณนี้เลยก็คือมีตู้เย็นให้มีทีวีให้มีพัดลมให้แล้วก็เป็นห้องปรับอากาศส่วนราคาแล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ในขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พักแล้วเนาะก็คือตอนนี้มันประมาณแบบทุ่มนึงแล้วแหละมั้งเพราะว่าเรามาถึงที่พักตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะเออ แล้วก็ฝนมันตกก็เลยยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แต่เมื่อกี้เราออกไปแล้วเราออกไปสำรวจหมู่บ้านมาแล้วนะคะแล้วก็เราไป หาเสบียงมาเติมเอาไว้กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน โกแก่ถั่วลิสงต่อไปก็คือ เมล็ดทานตะวันมีทั้งหมดสี่ซองด้วยกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ก็โกแก่เหมือนเดิม คนอคับโจ๊ก รสหมูมาสองกล่องเผื่อว่า ตอนดึกหิวแล้วก็เผื่อว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเออเออ เป็นนมไทยเดนมาร์กรสช็อกโกแลตนะคะน้ำเปล่านะคะอควาฟิน่าโออิชิกรีนทีเนาะยังมีอีกขวดหนึ่งก็คือเป็นเพียวริคุ เป็น ดอกอะไรอะ ดอกเก๊กฮวยขาว นี่ แล้วก็เมื่อกี้ก็คือไปซื้อ ข้าวมาแล้ว นะคะ ก็เอาเป็นว่า เรามาเติมเสบียงกันเท่านี้นะคะต่อไปก็ ไปรอดูเออว่าการมาเที่ยวครั้งนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างในส่วนของหมู่บ้านคีรีวงก็รอติดตามวันพรุ่งนี้นะคะวันแรก ก็คือไปซื้อ ข้าวผัดรวมมิตรนะคะ นี่ แล้วก็ เอ็นไก่ทอด แล้วก็มี ที่เออตอนเข้ามาแล้วเห็นแล้วก็รู้สึกว่าชอบอยากจะกินนั่นก็คือ โกติ อยากกินมานานมากแต่ยังไม่เคยกินยังไม่เคยแบบได้กินอ่ะเออก็เลยแบบ ซื้อมาลองกิน ก็เอาเป็นว่า เราต้องกินข้าวก่อนนะคะซึ่งเออทั้งข้าวผัดรวมมิตรแล้วก็เอ็นไก่ทอดเนี่ยมาจากร้าน ครัวข้าวปั้นขอบคุณนะคะ
สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง กว่าๆ เราอุตส่าห์ตื่นเร็วนะคะ เพื่อจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้าหน้าที่พักของเรา จริงๆคือง่วงมากตาปรือมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศตอนเช้าหน้าที่พักของเราเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้า ก็จะมีหมอกจางๆนิดหนึ่ง คือหมอกไม่ได้หนามากนะ แต่บรรยากาศก็คือหนาวจริงๆ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องพักนะคะ เราพาทุกคนมา นั่งที่เปล ไม่ใช่เปลหรอก เขาเรียกเป็นตาข่ายเนาะ ก็คือตาข่ายนี้คือ นั่งได้ครั้งละหนึ่งคน เพราะว่า เดี๋ยวมันจะขาด นุ่มมากตาข่ายนี้ สบายมาก แล้วก็ด้านหลังคือวิว แกโกด
ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะออกไปตระเวน ตามที่เที่ยวที่เราได้ plan ไว้ซึ่งตอนนี้ก็คือ เก้าโมงครึ่งแล้วคืออาบน้ำชั่วโมงกว่าแต่งตัวด้วย ก็เป็นว่าไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะที่เราจะไปก็คือน้ำตกวังไม้ปักนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางเข้าน้ำตกแล้วนะคะก็ สังเกตได้ว่าจะมีป้าย อ่ะ น้ำตกวังไม้ปักนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปด้านใน มาไงอะเราอะมาไง มีน้ำตกจ้ะน้ำตกจ้ะมาไง ทุกคนคงได้ยินเสียงน้ำไหลชัดแหละเพราะว่าดังมาก ทางอันนี้ก็จะเป็นชั้นบนแบบประมาณชั้นสี่ชั้นห้ามันมีทั้งหมดเก้าชั้นนะคะทุกคนแต่ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สอง เพราะว่าเราขี้เกียจเดินเนาะเอาเท่านี้พอ ดีอ่ะดีมาก ดีไม่รู้จะพูดยังไงแหละแบบดีคือดีจริงไม่มีคนด้วยคือชอบ เต็มสิบเอาไปเลยสิบ เราไปซื้ออาหารปลามาแล้วนะคะทุกคนเราจะมาให้อาหารปลากัน ทุกคนคะตอนนี้เราย้ายแลนด์มาร์คมาอยู่ที่สะพานแขวนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าที่สะพานเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณ สะพานแขวน ภูเขาก็จะเห็นหมอกบางๆเนาะ อ่ะ ไป นี่ก็จะเป็นสะพานไม้นะคะทุกคน อุ้ยพอเดินแล้วแบบมันแบบดึงๆเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้กินข้าว แล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว ชื่อว่าร้าน Passion มังครูดนะคะ ซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยคิดว่าคำว่ามังคุดน่าจะมาจากคำว่ามังคุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ เรามาอยู่กันที่นี่ก็คือสองคืนสามวัน วันนี้วันสุดท้าย และในขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า ซึ่งที่เราตื่นเช้าก็เพราะว่า เราจะรีบไปถ่ายรูปที่สะพานคีรีวงศ์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องรีบเดินทางกลับโดยเร็ว อืม ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานคีรีวงศ์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานคีรีวงศ์แล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่ก็คือตัวสะพานเนาะ ทุกคนก็เอาเป็นว่าเราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะคลิปหน้าเราจะไปไหนนั้นก็ อย่าลืมนะคะ รอติดตามได้เลย